ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 เสียงผมเบาใช่ไหม โอเค ไป กิน frame rate นิดหน่อย โอเค จีบเธอไม่ได้ แม่ไม่อยากให้มีแฟนก็เลยจีบแม่เธอถ้าจีบเธอไม่ได้ แม่บอกว่าผม bad เธอแม่งเป็นคนแรกเลย เธอมันคือรักแรกพบเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม ฮัลโหล ได้ยินไหมทุกคน อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด โอ้โห ตกใจหมดเลยอะ เฮ้ย คนนั้นคุ้นๆนะ เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนยังไงก็โอ้หัวใจเปิดให้เธอออกเดทกันนะ โอ้โอ้ เปิดเลย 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 อืม เก็บได้อีกเท่าไหร่นะสิบห้า โอเค อืม ผมนั้นเป็นโจรได้ยิงคุณหลอก ผมใส่ไอ้โมงเอาปืนมาจ่อให้คุณนั้นรีบส่งมันมาหัวใจของคุณ